ค่ะ
ไอ้ไอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว การกระโพดเอกระโพดช็อปหรือกระโพดบด วันนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงงัวเนาะ นี่ ข้าวโพดบดมาจากไร่เราจะเป็นสภาพอย่างนี้เนาะ ใส่ถุงอย่างนี้ ใส่ถุงมาทีนี้ เอานำมาให้งัวกิน ประโยชน์ของมันก็คือทำให้งัว ขนสวย โตเร็ว ตอนนี้หญ้าก็ไม่ค่อยมีเนาะ ฝนก็ไม่ตก เจ้าของงัวก็ไปซื้อ ข้าวโพดบดหรือข้าวโพดช็อปของเรา มา ให้งัวทานกินดูนั่น กินอย่างอร่อยอร่อยเลย นี่เนาะ กินแล้วงัวก็เจริญเติบโต งัวขุน กลิ่นมันจะหอม ซื้อมาถุงละห้าสิบบาท เรา เอามาจากไร่ ของเรา
มาถึงเนี่ย
นี่ค่ะ งัวทาน แล้วจะมี ขนสวย โตไว นี่คือผลประโยชน์ของ ข้าวโพดช็อป ขายต้นสด บดออกมา เป็นลักษณะอย่างนี้ เกษตรกร เลี้ยงงัวนมงัวเนื้องัวขุน หรือแพะ ก็ได้รับซื้อข้าวโพดช็อป ขายต้นสด มาให้งัวกิน ค่ะ กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย ค่ะ พิกัดนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ พิกัดนี้อยู่ตำบลชอนสารเดช อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี เราอยู่ที่ฟาร์มงัว ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม ค่ะ เลิฟๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ